เรียบร้อย
เลย
หากระสุนก่อน
โดนขัง
เอา
มีปัญหาอีกแล้วครับ
มือมีปัญหาแล้วครับ
ไปกองเก่าก่อน
เฮ้ยกล้องแกให้มุมกัน แกให้มุมกัน เฮ้ยเราแกะปืนในภาวะกดดัน ดูต้องไปปิดหู เลย ดูด้วยกัน ก็ต้องขึ้นลำ แกน่ะ
โคตรดังอ่ะวิ่ง
แกไม่ต้องขึ้นลำ
นี่ขนาด
รัดไกลไป
หูฟังกันเนี่ย
ค่อยๆถอด
เข้าสนักไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ถ้าไม่เข้าก็ต้องปรับสูตร
ออกมา
เข้าอยู่ แต่ไม่เข้าเองนะ
ออกเลยเนี่ย
ลงล่าง กดวิ่งเลย
เข้าไปอม
ไปอ่ะจะไปดู
ดันออกมาที่ละ ดันออกมา กระชากมาอีก ดันออกมา
ไหนว่านี่เข้าว่า
ไปไหนก็ไม่รู้ผมไม่เห็น
ที่เห็นว่ามันอยู่ข้างล่าง
ดึงเลย
ล่างอีกอ่ะ
ไม่ต้องพยายามมันเจ็บ ดึงออกมา โอ้ยจ่ายที่ไปก่อนใช่ไหม จะได้ดูตั้งลง พี่ยังมาพี่ ยังมาพี่นี่หยิบอย่างเงี้ย กล้องยังมาพี่
โอ้ลื่น
หนึ่ง หมุน
ตัวนี้
บัว หมุนตัวเดียวกัน เดี๋ยวนะ เอาเดี๋ยวออกกัน เก็บเดี๋ยวออกกัน แง่เข้าไป ค่อยแง่
มันต้องมีทางเข้าที่แน่นอนนะหัวหน้า มันทางไหน
ออกแล้วปุ๊บ
โอ้ยสำคัญนะเนี่ย
สำคัญนี่ห้ามหาย
ห้ามหาย
หมุน หมุนนี่
เอา
หมุนตัวนี้
หมุนหัวเนี่ย
หมุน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 ทวน
นี่แต่แบบเก็บเสียง
เมื่อจะยิงบอกด้วยกันนะตกใจ <laughs>
ไม่ได้
เออนี่ สำคัญเวลาใส่เข่ามันคือเก่า เออเข้ามา จำ เออเรียกออกมา เออนี่ จำตัวนี้ไปได้ ใส่ยังไงกลับไปยังไงล่างใส่ที่เก่าล่างก่อน เนี่ยขั้นตอนแค่นี้ แล้วก็ถอดแค่นั้น
นี่ก็ถอดกันห้อง
อันนี้ไม่ต้องถอดหรอก ถ้าจะถอดละเอียดเดี๋ยว มันก็ใส่ยาก
เอาไว้พวกเข็มพวกนี้ดีกว่า
เนี่ย เอาเลยพวกนี้สำคัญ
เข็มลำลูกเลื่อนพวกนี้
พวกนี้ก็ใช้รวมเข้าไปรถ
เนี่ย
ตั้ง
ล่าง
เอา NC มาเอา
น้องลองเลยนะบอกนะ ถอดเองเลย อันนี้ให้กล้องมาล้าง
อ้าว ไม่ให้ตั้งศูนย์เลยเหรอครับ
เอาเลย จ่ายเองเลย เอา
ครับพี่ ครับ ไอ้มันใส่ไอ้ท่อแก๊สสลับด้านอยู่ครับ
ท่อแก๊สกลับด้าน โบแก๊สโบข้างในท่อแก๊สอ่ะ
โบแก๊สข้างใน มันใส่สลับด้านอยู่มันก็เลยแรงมันไม่มีแรงแก๊สดันส่งลูกเลื่อนกลับมา นี่กำลังถอดประกอบล้างเพื่อนอยู่ครับ ครับเอานั่นนะครับ